สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกผู้ทุกท่าน ทุกซุ้มทุกขาย ที่มักในการเลี้ยงการต่อนกเขาใหญ่ครับ เสาร์มื้อนี้กะ บ่ได้ออกต่อนกอาจารย์เด้อ บ้านผมนกป่าเงียบครับยามนี้จักเป็นหยังบ่ขันครับ ก็เลยได้แต่ฝึกนกทาแหละครับช่วงนี้เอานกออกมายืดเส้นยืดสาย ฝึกทา ผมบ่ได้ออกป่าครับฝึกลิ้นทาครับนกป่าบ่มีครับบ่ห่าวเลยบ้านผมบ่ขันนี่ต่างหากนะ เงียบกริบเป็นอาทิตย์เลยเด้อครับ ที่บ่ได้ยินเสียงนกป่า เบิ่งบรรยากาศฝนตกคู่มื้อเลยครับช่วงนี้เบิ่ง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือฝนสิตกครับ ตกทุกวันครับ นกกะคนนะก็ออกมาฝึกกับ ขันแน่บ่ขันแน่นกก็ได้ท่ายขนลูกบักปตทก็ได้ ส่วนบักปตทก็ ตอนนี้ก็ เอามาออก จากตัวเมียแล้วครับนี่ ออกจากตัวเมียแล้วก็ เอาออกกำออกว่านนะครับจกออกว่านในพักไว้มือหนึ่งก็ลงดินให้ท่อเบิ่ง ก็เริ่มลิ้น ถึงแล้วบ่ได้ออกโตหลายเดือนแล้วได้ครับนี่ หลังจากให้อยู่นำตัวเมีย เดี๋ยวให้เบิ่งตัวตนมันครับ แล้วก็ลงดินเสานี่ครับ เปลี่ยนตัวครับเอาบักมิดแท้เข้าผสมแทนครับ มิดแท้ใต้คนที่เรียกว่าซิลินบักมิดแท้ครับ มิดแท้ครับท่ายคนเสียบานนี่ ก็เลยเอาบักปตทมาลิ่นครับเพราะปตทมัน ขนสุดแล้วครับ มาออกมากับ ถ้านกสมบูรณ์กับโบเหิงครับนี่ ลงท่อมือนี่ก็ขัดนะครับ โตตนหน้าตาก็จะเป็นแนวนี้นะครับปตทครับพอพันรักผมก็เลย สายหมานผม กันว่าอาจารย์มาถามมันบักปตทมันวิ่งอยู่บ่ครับผมก็ว่าโอ้มันก็จักสิว่าอะไรนกมันบ่แม่นสิวิ่งติ้วๆครับ มันเป็นอย่างคู่วนคู่ธรรมดาครับ แต่นกป่าเข้ามันหยังครับเข้ามามัน บ่ยานครับมันตีอย่างเดียวครับตัวนี้สายตีครับ บ่ต้องยานครับเรื่องตีเรื่องอันนั้น อยู่ในสวง ฝึกนกครับ ฝึกไปก่อนฝึกนกไปก่อนหา สามนกป่าห่าวครับช่วงนี้โอ้แนวใดนกก็ได้ เงียบจริงๆนะครับบ้านผมบ่ได้ยินนกเสียงขันได้ออกไปบ้านนี่ผมขี่รถไปว่าสิไป เมื่อมื้อนา เมื่อเบิ่งเขากับมิดสมอยบ่ได้ยินนกเสียงนกป่า มันเป็นน้ำฝนตกที่บ่คือแนวใด หรืออยู่ในสวงมันถ่ายขนบ่นกป่า เงียบกริบเลยครับ โตมันก็เหลียวเห็นอยู่ครับแต่บ่เห็นหลายคือหาก้อน นกก็เลยได้ฝึกนกท่าครับช่วงนี้หมูเป็นยังครับ เดี๋ยวมาเบิ่งอัน นกกิ่งผมเข้าไป นกกิ่งกับฝึกถ่ายครับ ขึ้นกิ่งท่าขันอยู่ออก พาขี่รถลินอยู่ครับนี่ก็เริ่มกำลังขัน บ่ถือว่าเก่งนะครับ แล้วก็บ่ถือว่าสิพอได้แบ่งหรอกครับยังบ่เก่งครับ เดี๋ยวมันเก่งจริงๆเอาไปสนามจริงครับผม นกก็ได้ ส่วนนกพะเนียดก็ ท่ายขนครับเดี๋ยวนี้นกต่อก็ได้นกพะเนียดก็ได้ พากันท่ายขนอย่างใหญ่เลย หลังจากบ่ได้ออกป่าหึง พักหึงเลยครับตั้งแต่ จักเดือนยังล่าสุดผมไปโตกับบักปตทก็ได้ แล้วก็ลงมาเหยียบขี้ดินมื้อนี้แหละครับ เข้าผสมยาวเลย ได้ลูกหลายคอกเลยเอาออกมาซะก่อนครับเอาไปลิ้นซะก่อนมันบ่มีนกลิ้นแล้วครับบัดนี้ บักนั้น ที่สั่งของผมตัวร้านก็มากินแล้วเสร็จแล้วนกโตผมตัวนึงเหลืออยู่สองโต ฝึกนกฝึกก็ยังบ่ทันเป็น นกฝึกก็ ฝึกไปนำท้ายคนไปนำนกฝึกก็ คันๆยุดๆ ขันดูครับ เดี๋ยว มื้อใดได้ยินเสียงนกแล้ว นกป่าขัน นกป่าฮ้าวแล้วก็สิออกไปหลิ้นครับ เดี๋ยวสิไปหลิ้นให้อาจารย์เบิ่งครับ พอได้อยู่ครับ เบิ่ง คือสิบ่ได้เอามาฝึกยากปานใดครับ ลงปุ๊บก็ย่างปุ๊บขันปั๊บโลด นี่ยังตื่นยัง แล้ว ส่วนลูกมันครับ ขันโยนนะครับ ฝึกไปเรื่อยๆครับ นกก็ได้ ยังบ่ถือว่าเก่งนะครับ บ่ทันได้เป็นนกต่อ แล้วยังฝึกอยู่นี่อยู่ นกป่าก็ยังบ่ขัน ก็เลยบ่เอาไปครับ ป่าก็ได้ ยังมันบ่ขัน บ่มีนกพาขัน จักหน่อยให้แดดออก จักหน่อยฝนตกแดดออก ได้ยินเสียงมันขันนองก่อน เดี๋ยวสิไปลองเบิ่งครับ ขันโยนอยู่ เดี๋ยว กวบไปก่อน ยันหมาขึ้นกินครับผม นี่ก็สู่คน นกนั่นก็ได้ นกกิ่งผมก็ได้ เริ่มสิคึกแล้วนี่ ถ่ายขนเริ่มสิสุดแล้วตัวนี้ ถ่ายขนอย่างเดียวครับ นกก็ได้ จักแนวใด มาเร็ว มาเร็ว ส่วนตัวนี้ก็ลูกบักมิตรแท้ครับ อายุ 3 เดือน บ่กี่วันครับ ตัวนี้สิผูกขาได้จักมื้อแล้ว ได้สองมื้อแล้ว ใส่สายหลังมา สายหน้าไว้ ว่าสิเอาขึ้นซานครับ เฮ็ดซานเหลียววานนี่ครับ ซานเฮ็ดเหลียววานนี่ สิเอาขึ้นครับ บัดนี้ มาเร็ว เร็วอีกละ เร็ว เร็ว สิเอาขึ้นซานมื้อนี้นะครับ สายโผนครับ โผนคู่ โยนคู่ วิ่งคู่ครับตัวนี้ ได้ชุดเดียวครับ ผู้ใดสนใจก็สิเพาะให้ใหม่ครับ ชุดนี้สิเอาไว้หลิ้นมาก่อนครับ อายุก็ได้ 4 เดือน บ่กี่มื้อหรอกครับ ในบ่ฮอด 10 มื้อหรอกครับ 4 เดือนก็เลย เบิ่งลูกนกครับส่วนลูกนกลูกนก เบิ่งลูกนกลูกบักปตทกับแม่สายวิ่งครับนี่ ขนคอกำลังออกครับ อายุก็เดี๋ยวประมาณเดือนกว่าๆครับตัวนี้ นี่ก็ขันคู่แล้วครับจดคู่เลยได้ครับนี่ ตัวนี้ก็2 เดือนกว่ามันคือ3 เดือนนี่แหละนี่2-3 เดือนครับ สายวิ่งครับสายวิ่ง สายวิ่งครับ ตัวนั้นน่าจะเป็นตัวเมียครับตัว ยานกอง เรียกแล้วเรียกแล้ว เร็วครับเร็ว เร็ว คู่ดีนะครับเรียกดีคู่ดีจดสู่นกเลยตัวนั้นเร็ว นกฝึกผม ลูกปตทผมก็ฝึกไปเรื่อยๆครับยังเอาออกป้ากับขันอยู่ครับตอนนะไปลิ้นก็ได้ แต่ก็ยังว่าท่านเต็มทีไปได้ครับนกท่ายขนครับตัวนี้จักเนี่ยใดก็ท่ายขนอย่างใหญ่ครับ ฝึกไปนี่ลิ้นไปก่อนให้มันสิ้นไปก่อน เข้ากล้องก็ยังยานอยู่ครับ ส่วนบักปตทก็ขังกวบไปก่อนครับยันหมาขึ้นกิน เบิ่งเสียงขันลูกนกลูกบักปตทครับ ขันนะครับ เริ่มขันเลย สายวิ่งครับวิ่งคู่ วิ่งคู่โยนคู่ครับแม่พัน ขันหมดทุกโตเลยครับอยู่นี่นะ ขันเรียกคู่มันคู่โตแล้ว นกที่มีอายุเนี่ยตั้งแต่2 เดือนขึ้นไป น้อยๆนี่ก็ได้ยินเสียงขันแล้วนี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งนกมัน พเนียดครับบัดนี้ ส่วนบักมีดเทครับตอนนี้กำลังเทียบอยู่ครับนี่ ถ่ายขนครับ เทียบใส่นกแม่ไว้ครับ ใส่ลูกของมาเทียบใส่บัก ลูกสาวอาซาครับของโมอึ่งฟาร์มครับ สายวิ่งครับ มานี่ก็วิ่งวิ่งเจอวิ่งครับ แต่ตัวเมียสิวิ่งเร็วครับตัวนี้สิ วิ่งแบบบ่เร็วปานใด เบิ่งนกพะเนียดผมครับ บักเสียงเล็กผมถ่ายขนนะครับตอนนี้ คู่อยู่นะครับ บักเสียงน้อย คารม ส่วนตัวนี้เนี่ยลูกบักปตทครับนี่ ฝึกลงดินแล้วได้ครับ ได้นี่ขันแล้วคู่แล้วครับ ลงดินก็ได้ แต่ยังบ่เก่งครับ เดี๋ยวมันเก่งค่อยเอาครับ ผู้ใดสนใจก็ได้ สู่นกจดคู่แล้วครับ เสียงจะมีแล้วครับ บัดนี้ มีแต่โตนะสักหน่อยครับ บัดนี้ โอเคครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งลูกนกครับบัดนี้ ส่วนนี้ก็ลูกบักปตทครับ แม่ลูกสาวอาชาครับนี่ สามตัวเริ่มใหญ่แล้วครับ งามครับ ตัวนี้ครับ บ่สิไปให้อายเพิ่น ยังบ่ทันวางอยู่ครับ เพิ่นก็บ่เจอกันจักเทื่อครับ ส่วนตัวนี้ก็ฝึกอยู่ครับนี่ ลงท่อลงหยังขันนะครับ ลงท่อตั้งดิน เอาส้มกวบกับขันลิ้นแล้ว แต่ยังบ่ทันออกป่าครับ นี่ก็ลูกบักปตทครับ มา นกก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนตัวนี้ก็อายุครับ 4 เดือนนิดๆครับ ใส่สายหนาไปแล้วครับ เร็วครับเร็ว ลูกบักมิตรแท้ครับมัน จักตัวใดจะเป็นตัวผู้ตัวแม่ครับ สองตัวนี้ลิ้นคือกันเมิดทั้งสองครับนก หรือตัวนี้ก็จะเป็นตัวแม่ ก็ยังบ่จักคือกันครับ ไปเบิ่งปิ่นเลยบ่ครับ ขันคู่จดคู่เลยนะครับนี่ หรือสิเป็นตัวแม่ครับ ตัวใหญ่ สายวิ่งครับ วิ่งคู่โยนคู่ เดี๋ยวไปเบิ่งนกฝึกผมครับ ส่วนนี้นกฝึกครับ บักลิ้วครับ ลิ้วเสียงกลางผม เบิ่งการถ่ายขน ลักษณะการถ่ายขนก็คือสิใกล้สิสุดแล้วครับตัวนี้ ใกล้สิได้ออกสนามแล้วเบิ่ง ตัวลิงก็ได้ ส่วนตัวนี้บักสองกุกเสียงน้อยครับ นี่นกฝึกอีกตัวหนึ่งครับ ขนก็ยังถ่ายอยู่ครับ ยังบ่สุดครับตัวนี้ ลิ้นแน่บ่ลิ้นแน่นี่ก็ได้ ให้ขนเต็มในงอกลิ้นครับ กับอีกอย่างก็นกป่าโบคึกครับตอนนี้ ส่วนนี้ก็ เป็นนกแม่ครับนี่สองตัว ผู้ใดสนใจก็โทรมาครับนี่ ตัวละ1 เท่าครับบ่รวมส่งครับนี่ สายวิ่งคู่โยนคู่ครับ สายวิ่งมีโยนคู่เป็นบางดอก โมเมนทีครับ พอมีครับโยนคู่ก็ได้เสียงกลางนะครับกลางขึ้นครับนก สุดนี่ตัวงามๆเลยครับ ตัวหนึ่งนี่พร้อมผสมครับแต่หูดังอยาก เป็นอันนั้นนะครับเป็นต่ำเล็กเบิ่งหูดังโปโปตัวปินนามันครับมาบ่เป็นหยังครับใส่กรงมันไม้แล้วก็ดีครับ โอเคครับนี่นกก็ได้ ส่วนลูกนกก็นี่ลูกบอกปตทอีกคอกหนึ่งก็ ออกคู่ครับนี่ ตัวนี้น่าจะเป็นชุดที่3ครับของแม่ลูกสาวอาซาครับชุดที่3ตัวข้างๆนะโบเมนครับสองตัวได้เมียนอยู่ครับ เริ่มกินเหยื่อแล้วครับเริ่มลงจิกกินเหยื่อแล้วผมเห็นเริ่มจะได้แยกออกมาแล้ว เบิ่ง ฟังคารมครับตัว ลูกแม่คารมเลยครับเนี่ย สำนวนก็จะประมาณนี้นะครับเสียงขันครับ เสียงม่วนครับ เดี๋ยวไปเบิ่งลูกตัวใหม่ครับผมมัน ส่วนนกเขาแขกคู่นี้กับฟักไข่แบบปตทกับแม่ลูกสาวอาซาอยู่ครับหาจักมีเสือหรือบ่มีเสือบ่ได้ส่งเบิ่งทำนะครับ ไข่สองหน่วยหน่วยหนึ่งน้อยๆครับ จักสิว่าซ้ำใด ซ้ำไข่นกมันน้อยๆในโคก แต่บ่มีเสือครับไข่น้อยๆนะอีกหน่วยหนึ่งนะบ่จักครับบ่ได้ส่งเบิ่งครับ เดี๋ยวเบิ่งตัวใหม่ครับผม ส่วนตัวนี้ก็ ลูกบักปตทกันครับลูกโทนครับตัวนี้ ได้มือวันที่16เดือน พฤษภาคมครับวันที่16ตัว กินเริ่มซับเหยื่อกินแล้วได้ครับนี่ ใกล้ชิดแยกออกมาแล้วนี่ ตัวเมีย ตัวแม่ก็เริ่มขึ้นห้างแล้วครับนี่นกเขาแขกก็ได้ สิได้เอาออกมาแล้ว หนูหลายครับกินอาหารจนเบิดนะ ส่วนตัวนี้ก็ ออกเมื่อวานนี่ครับนี่ ฟักออกวานนี่ครับตัวนี้ เพิ่งก่อนได้ตัวแล้ว ได้ตัวเดียวครับบ่จักครับ ไข่หน่วยหนึ่งยังพันออก ตัวนี้ก็ได้แม่ลูกแม่คารมนะครับ ได้พ่อป่าครับ พ่อป่าแม่มาเลยครับ ส่วนตัวนี้ก็ลูกบักปตทครับตัวนี้ ออกมาแล้วครับ ตัวหนึ่งครับนี่ ได้ 4-5 มื้อครับ ออกวันที่ 5 เพราะตัวนี้ขึ้นอะไร น่าจะวันที่ 5 เนาะ ตัวนี้นะออกวานนี่ครับนี่พ่อป่าแม่มาลี เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ กับอีกชุดหนึ่งก็ยังฟักไข่อยู่ครับพ่อป่าแม่มาเลกับไข่ครบเมื่อวานนี่ครับ อยู่พุ่นครับอยู่ในพุ่น จะได้จกมาให้นกเขาแขบฟักนะครับ ตัวใดขึ้นทางก็ยอให้ตัวนั้นฟัก มื้อนี้ผมอีตากะโตนกเขาใหญ่กะ บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้นกก็บ่ได้ต่อ ไปต่อนกบ่ได้ครับบ่มีนกป่าขันครับ เบิ่งบักเสียงน้อยผม นกต่อผม นกพะเนียดครับตัวนี้ ถ่ายขนยังบ่สุดอยู่ครับ มาลิ้นอยู่ครับไปลิ้นป่าก็ได้ เบิ่ง คู่เลยน้ำหลัง ติดเปียวสักหน่อยครับ แต่ขึ้นขันเลยได้ครับด้วยนี่ บักเสียงน้อย ส่วนนี้ลูกบักปตทครับนี่กำลังฝึกอยู่ครับตัวนี้ เอา ลงท่อลงดินขันแล้วครับนี่ หายังโบเก่ง ให้มันเก่งก็ยังเอาครับผู้ใดสนใจก็ได้ท่านจะเอาไปก็ต้องไปฝึกต่อครับมัน นกก็ได้ เอามาเร็ว เร็วโซเสียงเนี่ยเร็ว เร็ว โซเสียงเพิ่นเบิ่งเนี่ย เอา เสียงใหญ่ๆเนี่ยครับตัวนี้เสียงกลางครับ เป็นบรรยากาศยามเช้าๆบ้านผมครับ อากาศดีครับ ฝนสิตกอีกแล้วครับมื้อนี้ ฟังเสียงนกเสียงหนู อยู่ท้องไฮ่ท้องนา อยู่นำสวน อยู่นำการเกษตร เข้าท่าอยู่ครับ อยู่แบบนี้ก็ได้ ชีวิตแนวนี้ก็ได้ นั่งฝึกนกฝึกหนู ซ้ำได้เก็บของเช้าๆครับ บัก ปตท. ก่อนสิปิดเกมครับมื้อนี้ ขนยังอยู่อยู่ครับ ขนปีกก็ได้ ลูกมันก็ทั้งขันทั้งคู่ ทั้งเรียกทั้งคู่อยู่ นี่ เดี๋ยวแฟนๆได้ติดตามนะครับนี่ ก็เอาออกจากตัวแม่วานนี่ครับ กำคอวาน มื้อนี้ลองลงดินหน้าเถียงเบิ่ง ลงท่อขันลิ้นเลยครับ หลังจากเบิ่งนกเบิ่งหนูกันในค่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมอีตากะเต๊าะนกเขาใหญ่กะบ่มีหยังหลายครับ มื้อนี้ก็ได้ มีแต่เอานกเอาหนูอยู่ในค่ายมาให้พี่ให้น้องให้อาจารย์ได้เบิ่งได้แยงกันนี่แหละครับ ได้ฟังเสียงขัน ได้เห็นโตตน ได้เบิ่งพ่อพันธุ์ของผม หลังจากจับออกจากตัวเมียแล้วก็มาผูกขา ออกเมื่อวานนี้ ผูกขาวานนี้แล้วก็มื้อนี้ก็เอาลงท่อเบิ่งกันลิ้นขันอยู่แนวนี้นะครับ แนวได้ยินเสียงข้างหลังนี่แหละครับ บัก ปตท. ก็ได้ ถ้าให้นกป่าคึกสักหน่อยแล้วก็สิออกลิ้นให้พี่ให้น้องให้อาจารย์เบิ่งครับ ว่ามันสิลิ้นคือเก่าอยู่บ่ หลังจากเข้าผสมไปหลายเดือนแล้ว ได้ลูกหลายชุดแล้วก็ได้ ถึงเวลาเอาออกลิ้นแล้วครับ เปลี่ยนครับ บักมิตรแท้ถ่ายขนครับ ช่วงนี้บ่ลิ้น ลิ้นเป็นขาดๆเขินๆ ส่วนลูกๆกะถ่ายขนครับ ช่วงนี้จักแนวใดถ่ายขน ลิ้นแน่บ่ลิ้นแน่ เอาออกฝึกก็ได้ เสียงคู่อยู่นะก็แม่นครับ ลูกมันออกฝึกท่อลิ้น มื้อนี้เริ่มมีนกป่าตัวหนึ่งครับ มาเวียนอยู่ทางนี้ครับ ทางหน้าเถียงผม ทางกกมะขามครับ กกมะขามหน้าเถียงนี่ครับ มาเรียกอยู่ครับ เสียงน้อยครับ มาเวียนนกครับ มื้อนี้เริ่มได้ เริ่มเข้ามาใกล้เถียง เริ่มสิหายแล้วครับ นกป่า เริ่มได้ยินเสียงแล้วมัน นั่นๆๆ ตีตะไลเข้ามาแล้ว ปั๊บ เบิ่ง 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 มาจับกกขามเลยครับ บักปตทเห็นดึงเอาทันทีเลยครับ นี่ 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 เห็นนกป่าเข้ามาแล้วครับ ดึงเอาละ ดึงเอาละ คูละ นะ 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 นกกดมาบาดนี้ เอ้า นกป่า เห็นนกบ่ได้เลยครับ ดึงทันทีเลยนี่ ขนาดห่างสนามหึงเลยครับนี่ เนี่ย นะ เริ่มทำงานนะครับ เดี๋ยวได้ออกสนามครับผม นกป่าก็อยู่นี่ครับนี่ อยู่ต้นนี่ครับ เลียกระโตดกระโตดอยู่ครับ ตัวหนึ่งตีตะไลไปพุ้นแล้วครับผม นั่น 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 ไปแล้ว บินไปแล้ว บินไปแล้ว โอ้ เริ่มเข้ามาแล้วครับ เริ่มสู้แล้วครับ นกป่าก็ได้ เริ่มสู้แล้ว เริ่มสู้แล้ว เอ้า ผู้ใดออกต่อนกต่อหนูมื้อนี้ขอให้โชคให้หมานเด้ออาจารย์ ให้ได้นกโตหมายโตดีๆ มาเลี้ยงมาเกือกันครับ ผมจากกระต่อนกเขาใหญ่ก็สิขอกล่าวลาพี่ลาน้องไว้ ณ โอกาสนี้ครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าฟ้าใหม่ก็สิเฮ็ดคลิปดีๆ มีสาระให้พี่ให้น้องให้อาจารย์ ได้เบิ่งได้แยงไปพร้อมๆ กันครับ ส่วนมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับ EP หน้าเดี๋ยวเจอกันอยู่สนามครับ EP นี้นี่เบิ่งไปซะก่อนครับ